สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อ่าช่องเลาะไปเรื่อยนะครับแฟนคลับช่องเลาะไปเรื่อยเอาละครับบ่ได้พบพ้อกัน โดนเติบหนึ่งนะครับ ก็ห่างหายกันไปโดนเพราะว่าผม ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ ก็ บ่ได้ลงคลิปโทรศัพท์กล้องก็พังนะครับ และมื้อนี้ผมก็กลับมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฮะ แล้วมื้อนี้พอดี พอดีในช่วงผมก็ได้เฮ็ดคอนเทนต์พอดีครับเพราะว่าในช่วงอ่า ที่ว่าผมมันประสบอุบัติเหตุผมก็พักผมก็บ่ได้กรีดยางเนาะ แล้วผมก็ให้เฒ่าแม่เพิ่นมากรีดให้นะครับ บ่ได้ให้เพิ่นมากรีดให้เพิ่นก็มากรีดเอา มากรีดขายไปใช้ของเพิ่นนะครับ บัดทีนี้ เพิ่นพอเพิ่นมากรีดแล้วบัดทีนี้เพิ่นบ่ได้กรีดร่องมีดนะครับร่องมีดมันคนละ มันคนละร่องกันนะครับมันคนละดวงกันนะครับ แล้วเพิ่นก็มากรีด กรีดยางให้ผมนะครับกรีดยางแล้วบัดทีนี้เพิ่นไปกรีด มีเข้าแก่นแหน่มีเบียดแหน่นะครับผมก็สิมา อ่าก็เลยสิมาเฮ็ดสิมาบอกพี่น้องว่าอ้าวข้อเสียที่ว่ากรีดเข้าแก่นนี่ ถึงสิกรีดแค่ ถึงสิเข้าแค่มีดสองมีดนะครับ ก็มีผลเสียต่อ ต้นยางและหน้ายางนะครับต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลาถึง สองสาม มื้อนะครับยางจั่งสิกลับมาออกปกติได้นะครับอ่ะอย่างเช่นต้นนี้เลยครับ อย่างเช่นต้นนี้ ยางผม ปกติยางต้นนี้นี่คือสองมีดแล้วนะครับปกติสองมีดต้นนี้นี่ ต้นนี้มันเป็นต้นยางคู่นะครับ แล้วแล้วต้นนี้แล้วอันนี้ผมบ่ได้กรีดนะครับปกตินี่คือต้อง เฮาก็ต้องตัดออกอยู่แล้วนะครับเวลาตอนยางแต่ว่าบัดทีนี้ มันก็บ่มีเวลาได้เฮ็ดนะครับ มันสิออกนะครับ มันสิออกแบบเห็นบ่ครับฮอยเก่ามันนี่คือสองมีดมันสิฮอดพี่เออ แต่นี่ยางมันกั้นนะครับพ่อพี่น้องเพราะเพิ่นกรีดเบียดเข้าแก่นละ เบียดเกือบเข้าแก่นพุ่นละครับเบียด คักนะครับ นี่ครับโอ้ย นี่เห็นบ่ครับพ่อพี่น้อง อันนี้คือผมกรีดมาได้ มีดที่สองแล้วนะครับผมก็ดึงออกมาอีกเห็นบ่ครับฮอยผมดึงออกมานี่คือฮอยเก่าที่มันกรีด มันเบียดนะครับแล้วพอนี้ยางมันกั้นนะครับพ่อพี่น้อง ต้องใช้เวลาอีกประมาณ มีดที่สามมีดที่สี่จังสิกลับมาออกปกตินะครับเป็นหน้าหนาวพร้อมบัดนี้โอ้ผมเสียดายแฮงนะครับได้สิพาเบิ่งหลายๆต้นว่า อาการมันเป็นจั่งใดนะครับพอเฮากรีดยาง เขาเขาแก่นหรือเบียดนะครับเบียดท่อน้ำยางนี่เห็นบ่ครับฮอยฮอยเบียดอันนี้ผมดึงออกมานะครับ ผมกำลังปรับพยายามปรับดึงออกมาคือเก่านะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นนะครับเบิ่งหลายๆต้น นี่ครับพ่อพี่น้องอีกต้นหนึ่ง เห็นบ่ครับ เห็นความแตกต่างของ ความแตกต่างของหน้ายางบ่ครับ อืม <laughs> นี่ครับ นี่คือ โอ้โห เบียดเข้าไปแบบมากเลยแล้วนี่เบียดบ่เสมอพร้อมครับ เบียดตรงนี้จึ๊บมันไม่กรีดตรงนี้ ไป ปกติยางต้นนี้สองมีดได้แก่แล้วครับ ได้ได้แก่ออกทายแล้วนะครับ แต่นี่ยัง ยังบ่ได้ทายเลยครับ มีดที่สองยัง <laughs> ยังต้องกรีดอีกมีดหนึ่งจึงจะได้ทายนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นคูคือกันครับ ยางต้นนี้ตรงนี้ก็เบียดคือกันครับ โอ้เดี๋ยวพาเบิ่งหลายๆต้นครับ ซุมนี้มันมันเป็นยางหนาตำตำแล้วมันก็เลยออกเหมือนเดิมนะครับก็บ่เหมือนเดิมบ่ออกคักแต่ว่าก็แต่ว่าก็ผิดจากที่ว่าเคยกรีดมานะครับเดี๋ยวเบิ่งอีกนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ผมผมได้เฮ็ดร่องเปิดไว้ละผมเฮ็ดไว้เป็นห้อยบางๆนะครับเฮ็ดไว้เพิ่นก็มาเพิ่นก็มาเปิดไว้นี่ครับเฒ่าแม่เพิ่นก็มาเปิดใหม่ประเด็นคือว่ามีดแรกที่เพิ่นเปิดกรีดนี่คือว่าเพิ่นดึงให้มันเข้าถึงท่อน้ำยางเลยครับหน้ายางมันก็เลยอาบเป็นมากสิเราเบิ่งอันเบิ่งข้องมีดเพิ่นมันเป็นใหญ่ๆนะครับน้ำยางมันมักสิล้นออกทางข้างปกตินี่ถ้าเปิดใหม่นะครับ ผมสิมีดแรกมีดแรกเฮ็ดเป็นห้อยคล้องก่อนมีดที่สองยับเข้าไปอีกมีดที่สองยับเข้าไปฮอดทาทรายทาทรายยางนะครับทาทรายใหม่มีดที่สามค่อยค่อยให้ถึงท่อน้ำยางพอดีนะครับยางมันสิบ่หล่นออกอาบหน้าถ้าเราเปิดแบบนั้นแล้วก็สิเฮ็ดให้ยางมันมันปรับตัวได้ไวปรับตัวปึ๊บเลยนะครับบ่แม่นว่ามาฮอดปึ๊บกรีดปั๊บดึงกรีดน้ำยางมันสิมีแต่เปอร์เซ็นต์ยางบ่ได้ครับมันสิเป็นน้ำใสๆออกมาแล้วก็อาบหน้าอันนี้คือมา <laughs> อันนี้ผมก็เลยบ่ได้กรีดผมก็ไว้เลยครับเดี๋ยวรอเปิดใหม่นะครับนี่แหละครับต้องต้องแก้ไขอีกหลายต้นเลยครับเฒ่าแม่เพิ่นกรีดไว้นี่แหละครับข้อข้อเสียของการกรีดยางเข้าแก่นนะครับเพราะงั้นผมเพราะงั้นถึงได้บอกว่าต้องกรีดยางนี้ต้องหัดนะครับต้องหัดต้องเป็นครับนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่เป็นต้นโปรดผมเลยนะครับต้นยางต้นนี้เพราะว่าออกดีขนาดนะครับยางต้นนี้ผมก็กรีดดีมาตลอดครับบ่ได้ถึงแก่นบ่ได้หยังหยังนะอันนี้เป็นที่ว่าน้ำยางมันปูดขึ้นมานะครับเพราะว่าผมทาหน้าน้ำยางบ่มันบ่ได้มีปัญหาครับทาทาปูนนะครับเบิ่งเฒ่าแม่เพิ่นก็กรีดเบียดอีกนะครับตรงนี้ ก็เบียด ผมจนได้เปลี่ยนมาใส่โปรหน่อยนะครับ มันบ่ออก แต่ว่ามันก็ยัง อันนี้มีดที่สองนะครับ มันก็ยังพอได้อยู่นะครับ เว้าพื้นตามว่าออกบ่ แต่ว่ามันได้เป็นโปรลิตนะครับ ตะกี้ผมใส่โปรลิตตัวนี้ เบิ่งฮอยมันหล่นนะครับ อันนี้ เวลามันหล่นผมก็สิเอาโปรน้อยมาห้องนี่ครับ เป็นฮอยน้ำยางหล่นเหี่ยนะครับ เวลามันออก พู้นนะครับ เสียดายแฮง บัดทีนี้พอเพิ่นมากรีดเบียดเข้า พอถ้าแม่เลามากรีดเบียดเข้า นี่ครับ ฮอยเบียด ผมดึงออกมาแล้ว มันก็เลยเฮ็ด เฮ็ดให้น้ำยางกั้น ต้นยางกั้นนะครับ บ่เป็นหยังครับ เราก็ต้องดึงออกมาก่อนครับ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ดึงออกมาก่อน มีด มีดแรกกับมีดสอง มีดสามค่อยขยับเข้าไปอีก มีดสี่ขยับเข้าไปอีกนะครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็มีให้มาเบิ่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ ถ่ายเป็นรูปภาพเบิ่งท้ายคลิปเนาะ ว่ามันเบียด ว่าหน้ายางที่ว่าเบียดเข้าแก่นนี่ เบียดท่อน้ำยางแล้วก็เข้าแก่นนี่มันเป็นจั่งใด ห่าลางคนเพิ่นฝึกใหม่เพิ่นก็บ่เห็นนะครับ ห่าลางคนก็มา อ่า คอมเมนต์ให้ผมว่า <laughs> จั่งซั้นจั่งซี้ ผมก็บ่ได้สนใจนะครับ อ่ะ ก็แล้วแต่คนสินำไปใช้นะครับ ผมก็บอกไว้ ผมก็เฮ็ดเป็นวิทยาทานนะครับ ห่าลางสิบ่นำไปใช้ก็ได้ครับ แต่ว่าก็เบิ่งนะครับ ผมก็บอกคนฝีมือใหม่ที่เพิ่นเพิ่งหัดใหม่นะครับ ทริคเล็กๆน้อยๆผมก็สิเอามาบอกนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งอันที่ว่าหยอดน้ำกรดซื่อๆก็มีสูตร อ่า เดี๋ยวผมสิเฮ็ด อี พี ว่าเป็นหยังน้ำกรดคือต้องมีสูตรนะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมแกะขายงวดนี้ก่อนนะครับ ผมสิกรีดใส่มีดแรกแล้วก็สิหยอดสู่เบิ่งเลย อ่า ผมสิเฮ็ดเป็นคลิปหยอดน้ำกรดแบบมีสูตรกับหยอดปกติเลย เอ้า หยอดผสมน้ำกรดจั่งใดก็ได้ เอ้า ว่าแต่ว่าคนมันแข็งแม่นบ่ คนให้ยางแข็งแม่นบ่ อ่า เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเลยนะครับ อ่ะ ก็ไปเบิ่งภาพ อ่า ท้ายคลิปกันเนาะ ให้พี่น้อง ไปเบิ่งภาพท้ายคลิปกันครับ อันยางเบียดยางอันนั้น ก็ขอขอบคุณนะครับ พันซับแล้วครับ ตอนนี้พันกว่าซับแล้ว ผมก็ขอขอบคุณหลายๆ บ่คิดว่าเจ้าของสิมาไกลปานนี้นะครับ เดี๋ยวก็บ่รู้สิขอบคุณจั่งใด เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปดีๆให้เบิ่งแล้วกันนะครับผม อ่ะ พ่อพี่น้องไปเบิ่งภาพต่อจากนี้เลยครับผม ขอ ขอขอบคุณครับที่ติดตามเนาะครับ